สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ฝากด้วยนะฮะใครที่เข้ามาติดตามรับชมกันใหม่นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนกดติดตามนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยละกันนะครับผมเมื่อวานครับให้ไปที่บอลลีกรองสเปนนะครับผม ก็เป็นเกม ระหว่าง Sporting Gijón นะฮะเจอกับอัลกอร์กอน จบเกมนี้เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับให้เชียร์ Sporting Gijón ไปก็ ถือว่าเต็มๆครับนะเมื่อวานต้องชนะเท่านั้นนะครับถึงจะได้เฮ ก็ผิดไปนะครับผม ส่วนวันนี้นะฮะบอลก็มีให้เลือกพอสมควรนะครับก็มีทั้งฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับแล้วก็ในส่วนของบอลลีกรองสเปนอะไรต่างๆซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะไปที่บอลลีกรองสเปนอีกหนึ่ง ครั้งนะครับ ไปที่เกมระหว่างอัลเมเรียครับเจอกับเลกาเนส อัลเมเรียทีมอันดับที่สามครับสามสิบนัดมีอยู่ห้าสิบหกแต้ม ส่วนเลกาเนสเนี่ยทีมอันดับที่ห้าครับสามสิบนัดมีอยู่ห้าสิบสามคะแนน แต้มไม่ได้ห่างกันเลยนะครับไม่ได้ห่างกันเลยนะถ้าชนะถ้าเลกาเนสบุกชนะได้นี่แต้มจะเท่าเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ฟอร์มล่าสุดของอัลเมเรียบุกแพ้นะครับฟอนเพอราดีน่าครับหนึ่งประตูต่อสอง แต่ฟอร์มในบ้านของอัลเมเรียนะครับในลีกเนี่ยห้าเกมหลังสุดชนะไปสามครับแล้วก็เสมอไปสอง นะหลุดเสมออัลกอร์กอนนะช่วงหลังนี้เหนียวนะล่าสุดก็เกมเมื่อวานครับเสมอสปอร์ติ้งคีคอนทีมหัวตารางหนึ่งทีมมาศูนย์ศูนย์ ส่วนทางฝั่งของ เลกาเนสนะครับก็นัดล่าสุดก็แพ้เหมือนกันนะแพ้คาบ้านต่อฟูเอนลาบาด้านะครับศูนย์ประตูต่อสอง เกมเยือนของเลกาเนสในลีกก็กลางๆครับ ชนะได้สองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะครับผม คู่นี้ในเรื่องของสถิติการเจอกันเองนะครับ เลกาเนสนะฮะเล่นในบ้านชนะมาสองเกมติดนะครับแล้วก็ มีอัลเมเรียเล่นในบ้านเมื่อซีซั่นสองพันสิบห้านะครับสองพันสิบห้า ชนะ สามสอง นั่นคือหนล่าสุดที่เจอกันในบ้านของอัลเมเรียนะครับ <coughs> แล้ว หลังจากนั้นก็โอ้โหแบบ มาเจอกันอีกทีก็ปีสองพันสิบเอ็ดเลยนะครับไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะฮะปกติเลกาเนสจะเป็น อยู่ในลาลิก้าสเปนส่วนใหญ่นะครับ อัลเมเรียก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับผม ก็สถิติ ถือว่ามันก็เอามาวัดอะไรไม่ได้มากนะสำหรับ head to head นะครับแต่ว่าเกมในบ้านครับ ของอัลเมเรียในซีซั่นนี้ฮะ เล่นไปสิบห้าเกมยิงไปถึงยี่สิบเจ็ดประตูนะครับหรือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เสียน้อยมากเสียแค่สิบเอ็ดประตูเท่านั้น ส่วนเลกาเนสนะเกมเยือนสิบสี่เกมครับยิงได้สิบสามนะแล้วก็เสียไปสิบสี่เฉลี่ยก็เสียนัดละลูกนะครับ แฮนดิแคปวันนี้ฮะ ให้อัลเมเรียครับ เหนือกว่านิดนึง เหนือกว่าแค่เสมอครบครึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ยังมองว่ามุมเสมอนะครับค่อนข้างที่จะยังเปิดกว้างอยู่สำหรับทั้งสองทีมครับอัลเมเรียเป็นทีมที่มี เกมรุกค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่เลกาเนสเองก็ถือว่า เกมรับค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะ เลทแบบนี้ถือว่า ค่อนข้างที่จะ ยังเอียงมาเลกาเนสหน่อยๆนะครับเพราะว่ามัน อ่าปอปอก็จริงแต่ว่ามันมันลบห้านะครับ ดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ เลกาเนสนะครับ ให้ลองที่เลกาเนสนะครับเชื่อว่า ในเกมนัดนี้นะจะเก็บหนึ่งคะแนนกลับออกมาได้นะครับ ถ้า top top หน่อยก็อาจจะพลิกชนะนะได้กินเต็มไปเลยนะครับผมโอเคคู่นี้ให้เชียร์ไปที่เลกาเนสนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับนะใครที่ยังไม่มีที่เชียร์ก็ไปสมัครได้ใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้สมัครกันอยู่นะครับนะฝากด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ